อันนี้เจ็ดรอบใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมเนื้อทองคำหมายเลขอะไรครับเนี่ย
หมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับผม
ด้านหลังเป็นยังไง
ด้านหลังเป็นยัน
อืม
มีเจริญพรล่างครับ
โอ้นี่นะครับ
เก้าสิบปีเนื้อนวะหน้ากากทองคำ
อ๋อเนี่ยครับมันก็นั่งเต็มองค์เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ต่างกันตรงที่ว่าคำว่าเจริญพรใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มีบนกับล่างเนาะ
มีบนกับล่างครับ
อืม
พระติดตาฟอร์มสวยๆพิมพ์ใหญ่ครับผม
นี่ นี่พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม ฝังตะกรุดป่ะเนี่ย
องค์นี้องค์นี้ไม่ได้ฝังครับองค์นี้ฝังกระตุดครับ
เป็นเนื้อผงนะ นี่นะ
องค์นี้ฝังกระตุด
ต่างกันที่ฝังตะกรุดนะ
ใช่ครับ
แต่ลักษณะด้านหน้าเหมือนกันหมด
คล้ายกันคล้ายกันหมดครับ
เหมือนกันหมด
ประมาณสองขีด
อันนี้บล็อกสองขีดนะ
ครับผมบล็อกสองขีดสร้างสามพันเหรียญครับ
โอ้โหนี่นะครับเหมือนทองคำเลยเนาะ
ครับผม
โอ้สวยงาม
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้ก็นำมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะเป็นเนื้อทองคำนะครับแล้วก็เป็นประเภทหน้ากากทองคำนะครับของแชมป์บ้านหมี่นะครับซึ่งนัดเขานำวัตถุมงคลมาลงในคลิปเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ศึกษาว่าพระเนื้อทองคำหลวงพ่อเพี้ยนเป็นลักษณะไหนนะครับรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel เดี๋ยวไปชมในคลิปกันนะครับครับมาเจอแล้วครับแชมป์บ้านหมี่ครับนี่ครับเจ้าของพระเนื้อทองคำสวัสดีครับแชมป์
ครับผม สวัสดีครับพี่สอนอครับ
นี่นะครับแชมป์บ้านหมี่ก็วันนี้อยากจะมาชมพระเครื่องของแชมป์ที่ว่าเป็นเนื้อทองคำรุ่นไหนนะที่ได้มา
เจริญพรบนครับ
ผมไม่กล้าจับต้องให้เจ้าของเขาจับเองนะครับ
เจริญพรบน
ไหนให้ผู้ชมดูสิอันนี้เจ็ดรอบใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมเนื้อทองคำหมายเลขอะไรครับเนี่ย
หมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับผม
ด้านหลังเป็นยังไง
ด้านหลังเป็นยัน
อืม
ของหลวงพ่อครับ
หุยทองยังยังกิ๊บเลยอ่ะเพิ่งเลี่ยมมาวะเนี่ย
ครับ เพิ่งเลี่ยมมาเลยครับ
โอ้โหนี่ครับได้มานานยังองค์นี้
เพิ่งได้มาครับ
มีที่มาที่ไปยังไงองค์นี้
ที่มาที่
กว่าจะมาอยู่ถึงมือแชมป์
ก็พอดีได้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนพระไปครับ
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้เช่าพระทองคำมาติดกายครับ
อืม ครับ
ก็ถือเป็นขอหลวงพ่อได้ประสบความสำเร็จ <laughs> เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับน่าจะประมาณเดือนกว่าๆครับ
ได้มาหลายเดือนแล้วยังเนี่ย อืม ครับ
ครับผม
ราคาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ราคาตอนนี้ตอนนี้น่าจะต้องมี
เอาคร่าวๆ เหรียญไปเปื่อย
เปื่อยๆก็น่าจะมีแปดหมื่นบวกแล้วครับ
อืมเนี่ยเนาะ
แปดหมื่นบวก
นี่นะครับเนื้อทองคำนะครับโอ้โหแชมป์บ้านหมี่
ครับ
สุดยอดนะครับ
ก็ขอให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็ ให้เสมอครับ
อือฮึแล้วมีองค์ไหนบ้างที่ประเภทหน้ากากทองคำ
ก็มีเจริญพรล่างครับ
โอ้นี่นะครับ
เก้าสิบปีเนื้อนวะหน้ากากทองคำ
โอ้เนี่ยครับมันก็นั่งเต็มองค์เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ต่างกันตรงที่ว่า คำว่าเจริญพรใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มีบนกับล่างเนาะ
มีบนกับล่างครับ
อืม
ครับหมายเลขก็ แปดเก้าครับผม
โอ้ยคุ้นๆนะองค์เนี้ย
ครับผม
อันนี้ก็ได้มานานแล้วเนาะ
ได้มานานแล้วครับ เจ้าของเขาห่วงมากเลยครับองค์นี้
อ๋อนี่ อืม
<laughs>
แล้วรุ่นนั้นอะไรที่เลี่ยมทอง
รุ่นนี้ก็ชนะ
ขอชมที่เลี่ยมทองก่อน
ชนะจนครับเนื้อทองแดง
อืม
ครับผมเนื้อล่างๆก็
ขอชมใกล้ๆหน่อย
พุทธคุณ เหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าเอกลักษณ์ทองแดงจะแบบ มีเอกลักษณ์ส่วนตัวมากครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อ
นั่งเสือใช่ป่ะน่ะ
ใช่ครับนั่งเสือครับ
อืม
นั่งเสือ
ทองแดงนะรุ่นนี้ก็มีหลายเนื้อเหมือนกันเนาะใช่ป่ะ
ทองแดง มีหลายสีครับ
อืม
ครับผมแล้วแต่ ที่โรงงานผลิต
ที่เขาปั๊มมาว่าบางทีมันอาจจะแดงส้มแดงม่วงก็มีใช่ไหม
เขาทำเขาปั๊มมาครับผม อาจจะแดงครับผม ใช่ครับ
อืมนี่นะครับ
ครับผม ก็มีชนะจนอันนี้ก็เป็นตองเก้าครับ
โหเหรียญตองเก้าชนะจน
ครับผม
โอ้โห
เหรียญนี้ กลุ่มลูกศิษย์ก็ตามหากันอยู่ครับ
มาลุยมาจีบ
มาจีบมาจีบกันเรื่อยครับ
ยันราคากันตลอดเนาะ
ครับผมก็ยังรักยังหวงอยู่
อืม
ชนะมารตองสาม
โอ้ชอบเลขตองเนาะ
ทองแดง
ครับ
เนื้อล่าง
อืม
ๆแต่ก็ราคาก็
นี่นะ นารายณ์ทรงครุฑเนาะ
<laughs> ครับผม
อืม
ครับผมก็มีพระปิดตา
นี่ ชุดคัดเลยแล้วมั้งเนี่ยชุดพิเศษ
ครับ พระติดตาฟอร์มสวยๆพิมพ์ใหญ่ครับผม
อันนี้ นี่พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม ฝังตะกรุดป่ะเนี่ย
องค์นี้ องค์นี้ไม่ได้ฝังครับองค์นี้ฝังกระตุดครับ
เป็นเนื้อผงนะ นี่นะ
องค์นี้ฝังกระตุด
ต่างกันที่ฝังตะกรุดนะ
ใช่ครับ
แต่ลักษณะ
คล้ายกันคล้ายกันหมดครับ
ด้านหน้าเหมือนกันหมด เหมือนกันหมด
ใช่ครับ
ด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อครับ
มีรายการประกวดด้วยเนาะรุ่นนี้
มีรายการประกวดด้วยครับตอนนี้กำลัง ลูกศิษย์ลูกหากำลังหา
อืมเหรียญต่อไปอะไรเนี่ย
เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ
นะ
มนต์มหาการครับหน้ากากเงินนวะหน้ากากเงิน
โอ้โห เลขอะไรเนี่ย
เลขเลขเจ็ดครับผม
โอ้โห
เลขเจ็ด
ว่าแล้วถ้าอยู่ใน กล่องสีแดงต้องมีเป็นพระอะไรที่มันแบบสวยงามแล้วนั่นน่ะลงยาแดงอะไร
ครับผม ลงยาแดงก็เป็นมนต์มหาการลงยาแดงเนื้อเงินลงยาแดงครับ
อืม เลขอะไร
เลขธรรมดาครับเลขทั่วไป
อืมแต่สวยนะสิเนี่ย
ครับผม โอ้
ลงยาเต็มไม่กระเทาะไม่เลอะเนาะ
ครับผมยาเต็มไม่ใช่ครับผม
อืม
เนื้อหลวงพ่อขาวๆเลยครับ
มีรายการประกวดด้วยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็
องค์นั้นนะ
เหรียญมหาลาภครับ
โอ้นี่
อันนี้ก็มีรายงานรายการประกวดนะครับ แต่อันนี้ก็เบอร์สองครับเบอร์สอง
เนี่ย เบอร์สอง
เบอร์สอง
ก็แชมป์ก็ ศรัทธาหลวงพ่อพรหมด้วยเนี่ยก็ต้องมีมหาลาภอยู่แล้วนะ
ครับผม
อ่าแล้วมีอะไรเหรียญกลมๆนะกฐินสี่เจ็ดหรือเปล่า
กฐินกฐินสี่เจ็ดครับ
โอ้โหเห็น
กฐินสี่เจ็ดเป็นบล็อกธงชิดครับ
เมื่อเช้าเห็นของอาโกไปแล้ว
ก็ เนื้อเนื้อเรียบๆเนียนๆที่สวยครับ
อืม
ไม่มีไม่ค่อยด่างครับ
อืมนี่เป็นพิมพ์ธงชิดนะ
ธงชิดครับ
เขี้ยวยาวหนุมานเขี้ยวยาวเนาะ
เขี้ยวยาวธงชิดครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็จะหาค่อนข้างยากหน่อยครับ
สอง ชนะมาร
ชนะมารสองขีด
อันนี้บล็อกสองขีดนะ
ครับผมบล็อกสองขีดสร้างสามพันเหรียญครับ
โอ้โหนี่นะครับเหมือนทองคำเลยเนาะ
ครับผม
โอ้สวยงาม
ครับ
อันนั้นก็น่าจะเป็นบล็อกทองคำอีกเหรียญนึงน่ะใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นบล็อกทองคำครับ
เห็นไหม อันนี้เจริญพร
เจริญพรล่างครับ
เก้าสิบปีนะ
ครับผม อันนี้ก็จะสร้างสร้างสามพันสามพันเหรียญเหมือนกันครับ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
เพราะว่าเป็นบล็อกพิเศษ
น่าสะสมครับ
อืม
ครับผมแล้วก็เป็นชนะจน
อืมได้ข่าวว่าได้มาใหม่ไหมเหรอที่ไปบางกะปิมาเนี่ย
ก็ ได้มาอยู่ชุดหนึ่งครับ
สิบเหรียญเลยฮะ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีบล็อกทองคำผมก็เก็บไว้อยู่ตอนนี้ก็ ที่บ้านก็มีอีกไม่มาก
ครับ
<laughs> ครับผม
ก็จะเชิญชวนศิษยานุศิษย์ใหม่ๆที่เข้ามาศึกษาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนยังไงครับในฐานะเป็นกรรมการด้วยนี่กันฮะ
ครับผม ครับก็ขอเชิญชวน เพื่อนพ้องน้องพี่
อือฮึ
ที่เข้าเข้ามาสะสมใหม่นะครับ
ฮะ
ก็มาศึกษามาดู ในช่อง Sornor Channel ได้นะครับมีมีพระหลายหลากหลายมากมายนะครับ
ครับ
ไว้ให้ศึกษาว่า แท้ยังไงเก๊ยังไงดูยังไงครับ
อือฮึ ครับ
ก็มีแนวทางเยอะอยู่นะครับ
อือฮึ
ครับผม
แล้วก็ในเพจ Facebook ก็มีชมรมเนาะชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนก็มีให้ให้ศึกษาแล้วก็กลุ่มต่างๆสายลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนก็มี
ใช่ครับชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ครับผม
วัตถุมงคลให้ลงแล้วมาลงสอบถามได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วงานประกวดนี่ของแชมป์ก็ก็ไปช่วยตัดสินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ช่วยเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับ
เห็นว่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาสิ้นเดือนนี้ก็มีที่ลพบุรีด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็นวนคร
นวนครอีกที่หนึ่งครับ
ก็นี่แหละครับแชมป์บ้านหมี่นะครับ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ อีกท่านหนึ่งฮะที่สะสมและศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินฮะหรือหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะครับ
ครับผม
ก็น่าจะเป็นคนพื้นที่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่บ้านหมี่ครับ
นี่นะครับแชมป์บ้านหมี่ ครับก็นี่แหละครับ เดี๋ยวก็ผมว่าเขาคงมีอีกหลายรุ่นครับเดี๋ยวต้องมาขอชมอีกหน่อยครับ ก็ครับ ครับก็นี่แหละครับแชมป์บ้านหมี่ก็ได้นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนมาให้เราชมศึกษานะครับ ก็ขอขอบคุณ แชมป์บ้านหมี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณแชมป์บ้านหมี่ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ